เอ้ย อืม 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 โอ้ นึกว่าจะไม่ระเบิด สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็พบกับผมนะในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะ ก็วันนี้ก็ มาคนเดียวนะครับ ก็ห่างหายกันไปโคตรนานนะครับ ก็เดี๋ยว จะจาม อันไว้โอเคนะครับ ก็ มากันใน ผมก็จะวันนี้ก็จะมาเล่นใน Survival นะครับติดขัดเล็กน้อยไม่ได้พูดนาน ก็มีเวลาไม่มากนะครับ ก็จะเล่นแป๊บเดียวแล้วกันขอบ้านหลังเดียวอ่ะก็ขอบนเชสด้วยกันเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลามากนะครับ แล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงแทรกต่างๆทุกอย่างนะพอดีมันแบบเขาเรียกว่าแคสในสาธารณะนะครับ ก็อาจจะมีเงียบเป็นบางช่วงนะพอดีเพลินหรือว่าอาจจะต้องเงียบนะพอดีแบบ วิมีแกะพอดีนะครับได้เวลานอน อุดมสมบูรณ์มากตรงนี้ชอบชอบชอบ มีทะเลทรายตรงนู้นด้วยเปล่าวะหรือเป็นบ่อน่าจะบ่อน้ำ <laughs> อ๋อกด E กูเพิ่งกด E ลืมกด E นะครับ นี่ไม่ใช่ Too Many นะครับเป็นดูว่าคราฟยังไงเท่านั้นนะมาอย่าไปคิดอะไรมากเนาะ โอเคเริ่ม สร้างบ้านนะ เดี๋ยวอย่างแรกคือไม่ได้เล่นนาน <laughs> ลืมแล้วก็กระตุกเล็กน้อยนะครับ ไม่รู้จะแก้ยังไง ชืบ กูยังไม่ได้ทำตัวบ้านเลยเอาประตูบ้านมาแล้ว เอาตัวบ้านนะครับ ขอบ้านหลังเดียวนะแล้วก็เหมืองไปเรื่อยๆกันเนาะเพราะจะได้แบบมีอะไรทำเยอะแยะก่อนที่จะไปอย่างอื่นต่อนะครับ ไงดีอย่างนี้เหรอ <laughs> คุยกับใครวะ โอเคเรียบร้อย สร้างบ้านแบบประหยัดไหมไม่เอาอ่ะโอ้โห โอเค เยี่ยม วางผิดนะ นี่เนี่ย เยี่ยม สุดยอดไปเลย ได้ซีด <laughs> ไม่ใช่ หลังคาบ้านยังไม่ทำ ทำเมืองแล้ว โอเคขอขุดทรายก่อนนะ 1 2 3 4 5 6ครับ6อันพอรู้น่าจะทำอะไร หลายคนคงรู้แล้วนะครับ เก็บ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  แอปเปิลไม่ต้องเราจะไปขุดเหมืองกันนะครับขุดทองไม่ใช่ ตรงไหนดี ตรงนี้ละกันพูดเดี๋ยวใครพูดคนเดียว ชิบหายแล้วกูบ้าไปแล้ว <laughs> โอเค ก็เพิ่งถอย Minecraft มาสดๆเลย ที่เล่นมาเมื่อก่อนนี่คือแบบ เรียกได้ว่าเป็นของปลอมนะครับ ขอบอกไว้เลย อย่า คนเข้าใจผิดอย่างเงี้ย ที่เห็น skin นี่คือ skin ฟรีนะครับในเซิร์ฟ ไม่ใช่อะไร นี่เพิ่งถอยมา สุดยอดนะครับ เดี๋ยวตาหน้าไปเล่นเซิร์ฟ Hypixel ให้ดูนะครับ รู้สึกจะเป็นเซิร์ฟ ID แท้ใช่ไหม ใครที่รู้ ID แท้ เซิร์ฟ ID แท้แบบคิดว่าผมไม่เล่นแบบอันนี้สิ โชว์ซิอันไหนของแท้ ได้เลยครับ เดี๋ยวทิ้ง IP ไว้ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลย แต่ว่างหรือเปล่า <laughs> จะว่างเล่นหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่จะเป็นบรรยากาศรอบบ้านไม่เอื้ออำนวยนะ เพราะว่าในบ้านนี่แหละ ในรอบบ้านเลย ในบ้านเนี่ยไม่เอื้ออำนวยครับ พอดีเนี่ยตอนนี้ผมคืออยู่แบบมุมบ้านนะครับ แล้วก็แบบคนนี่คือตอนนี้ก็น้อยครับ เพราะดึกแล้ว แต่ตอนเช้าๆนี่คือจะเยอะนะครับ อยู่กัน3ถึง4 5 6 คนก็ได้นะครับ ประมาณ เยอะไหมล่ะ <laughs> แล้วอยู่ตรงมุมบ้านเนี่ย ตอนนี้ก็เปิดทีวีอยู่นะ ไม่รู้ได้ยินเปล่า ไม่เป็นไรนะ โอเค ได้หินมาเยอะพอสมควรนะครับ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะ ใช่ไหม คิดไปเองแน่เลย น่าจะคิดไปเองนะ เดี๋ยวขอขุดนี้พอ วิธีขุดแบบผมนะ ขุดขึ้นไป4อัน เพราะมันจะได้แบบ เขาเรียกว่าได้หินที่เยอะแล้วก็สะดวกต่อการทำครับ โอเค เราก็ได้ furnace มาแล้วนะ เตาเผานั่นเอง ทุกอย่างนั้นเอื้ออำนวยต่อการทำทุกอย่างของผม วางไฟไว้อันเดียว เยี่ยม จากนั้นระหว่างรอนะครับ เราไปตัดไม้กันดีกว่า คือชืบไง ทีเดียวอ่ะ เขาเรียกทีเดียวบรรลุธรรมอะนะ <laughs> เกี่ยวอะไรด้วยวะ แต่เราต้องตัดตรงนี้ครับ เราต้องตัดตรงนี้ เราต้องตัด เอ้ย มอดนี้ เฟเวอริตแป๊บ ไม่ใช่ เอ้ย easy ครับ บอกเลย mod นี้ เดี๋ยวนะ ขอชาร์จ รู้สึกต้องชาร์จให้เต็มหลอดแล้วก็ฟาดลงไป แล้วมันก็จะโตม yes easy Not enough Not enough durability อ๋อ T-shop นะครับจำไว้มอดนี้ไม่มี durability ตึบ จริงด้วยนะครับ durability ไม่พอ รู้สึกต้องใช้ durability ก็คือ ค่าความพังแบบนี้ครับ ที่เป็นหลอดๆ หรือเปล่านะ ก็มันก็เรียกอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเค ได้ไม้มาเยอะมาก ไม้โคตรเยอะ โอเค ทำเสร็จ วางกระจกแบบนี้ แล้วก็ ชึบ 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 เรียบร้อย เหลือกระจก10บาท โอเค บอกเลยว่าโคตรง่าย แล้วก็คราฟสักเหลือไม้ไว้สัก14อันวางไว้ โอเค โอเค พร้อมกับทำเหมือง ได้ achievement ที3อัน 7 โอเค อ๋อ โอเค แล้วก็ทำที่ตัดนะ โอเค แล้วก็ทำพั่วไว้ด้วย พั่วนะครับ ออกเสียงดีๆ อย่าออกเสียงต่ำนั้นจะเป็นผออัววอหัวนะครับ แล้วกูจะมาสอนภาษาไทยทำไมล่ะครับ เหมือนกูเมาอ่ะ <laughs> พูดกับตัวเอง รู้สึกยังไงไม่รู้นะครับ พูดเป็นคนเดียว รู้สึกเหงาอ่ะ ต้อง ทำอะไรก็ไม่รู้ จะมืดแล้วจริงๆนะ จะมืดแล้วนะ มันจะมืดแล้วนะ ขอขุดหินอ๋อ อยากได้เหล็กอะ อยากเอาไปตักนม ไม่ใช่ ถ่านมาแล้ว ในที่สุดก็เจอถ่าน โอเค ขุดไปก่อน ตึก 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 โอ้โห เลเวลก็มา อย่าตายก็พอ เสียว creeper ตัวเดียวเลยแหละ เสียว มันมา มันไม่ตีนะ มันตู้มเลย เสียว เสียว นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้ของเงียบๆหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยพูดเลย ก็คือพูดเบาลง โอเค ตื่นเต้น เสียว creeper เสียว creeper มาก เดี๋ยวนะ ปักไว้เลย เขาเรียกขยายอาณาเขต ขยายอาณาเขตนะครับ เพื่อจะได้ซอมบี้ไม่ต้องเกิดนะครับ เยี่ยมไปเลย แกะไปไหนหมดอ่ะ เมื่อกี้ยังมี ถิ่น spawn กันเต็มเลย อยู่นิ่งๆก็ตีซอมบี้ได้แล้ว easy easy kill kill monster ตัวแรกไอ achievement เลย เออ มันเยอะไป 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 มัน damage สะท้อนด้วย มันตีทีเดียวมันแบบมันกวาดแหละมันแบบกวาดเรียบเลยนะครับ ภาคใหม่นี่โอเคมากเลยนะ มันเล่นตั้งนาน แกะอีกตัวเดียว ใช่เปล่าวะ เออแล้วบึกวิ่งเข้าไปหา creeper ทำไม เฮ้ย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 กะกะนี่แน่ เยี่ยม เอ้ย อืม อืม โอ้ นึกว่าจะไม่ระเบิด เกือบตายแล้วไหมล่ะ ชิบหาย โอ้ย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 เจ็บ โอ้ creeper คือเยอะมากตรงนี้ 3 ตัว จะไปไหน จะ ยังไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก โอ้ย ดีนะเห็น Survival Easy Easy Kill อะนะ คืนแรกนี่ก็มันแล้วนะ เรียกได้ว่าแบบเป็นรูกันเลยทีเดียว รูอะไร creeper ระเบิดนี่แหละ ตรงนู้น skeleton ไม่เอาอะ กลับบ้านดีกว่า skeleton ไม่ชอบแบบมันแม่นเกินอะ แม่นเกินคนจริง ผมยังไม่แม่นเท่ามันเลย นี่ถ้าผมดวลนี่คือผมแพ้แล้วเนี่ย เดี๋ยวหรือไปเอาไม้ ไม้นี่แล้วกันเนาะ เราจะได้เตียง เดี๋ยววางผิด โอเค จะได้เตียงที่ easy มานอนแล้วนะ จะบักออกเตียงมัน จะบักออกบ้านไปเนี่ย เวลานอน ไม่ออกนะครับ บักไม่ออกบ้านด้วย หรือว่าจะบักแบบหลุดออกไปจากบ้าน วางไว้ก่อน ทานมา วางแม่งเลย ข้าวเช้า แอปเปิล ขี้สบายแน่วันนี้ <laughs> เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย โอเค เดี๋ยว ตึ๊บ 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 เหมือน creeper ระเบิดเลยตรงนี้ แต่ไม่ใช่นะครับ รอยถ่านนะครับ ที่ขุดถ่าน ผมเป็นคนเอาถ่าน นะครับ อย่าถือสาอะไรกับผมเลย เรียบร้อย หมด ขึ้นไปก่อน โอเค สว่างอยู่เหมือนเดิม เพิ่งลงมาเนี่ย โอเค เคลียร์หญ้าแถวบ้านนะครับ ต่อไปจะได้เลี้ยงไก่ แถวนี้มีไก่ด้วยเหรอไม่เคยเห็นไก่แถวนี้เลยนะ รู้สึกว่าจะไม่มีไก่แถวนี้ เอาไม่เก็บกดผิดนี่เองโอเคเนาะ โอเค ก็สำหรับเกมMinecraft ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ